มันมีบางอย่างที่คนไม่รู้เกี่ยวกับ skill anubis ครับ นอกจากพัดของได้แบบเห็นข้าวนะไหมเห็นข้าวนะไหมเออ มันยังมีอย่างอื่นอีก มาดูกัน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับ wyndy ประจำเพจ Cooking Battle Tips ครับ กับ anubis ที่มีคนถามว่าพี่ครับ anubis เล่นยังไง มาดูกันนิดนึง ผมอธิบาย skill ของ anubis ให้ฟังก่อนครับ skill ของ anubis เนี่ยจะเป็นการยิงพายุทรายออกไป ความยาวไม่จำกัด มันจะยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุด map มี cooldown 20 วินาทีครับ พัดอะไรได้บ้างอันนี้ถามกันเข้ามาเยอะมาก พัดทุกอย่างที่ไม่ได้อยู่บนเขียง หรืออยู่บนเครื่องครัว หรืออยู่บนกล่องวัตถุดิบ ประเภทกล่องวัตถุดิบส่วนตัว แล้วมันจะพัดอะไรได้บ้างอะดูอย่างด่านเนี่ยครับ มันพัดได้อยู่ไม่กี่ที่นะ หนึ่งในนั้นคือพื้นที่แพลตฟอร์มตรงกลางเห็นปะที่มันไม่ใช่เขียงอะที่มันหมุนๆได้ อันเนี้ยคำถามคือใครจะไปวางไว้ตรงนั้นเพื่อให้ผมไปพัดได้ ก็ไม่มีถูกป่ะเห็นปะเขาไม่วางเขาจะวางไว้บนเขียงเพราะเขารู้ว่าบนเขียงมันพัดไม่ได้ จานสกปรกค่อยวางไว้ตรงกลาง แต่ดูนี่นะครับ หลังจากที่ผมกด skill ไปปุ๊บ อ่ะเขาก็จะเริ่มวางตรงกลางได้แล้ว เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าผมไม่มี skill แน่ๆ ผมก็จะพัดไม่ได้ นั่นคือคนที่เล่นเป็นนะ คนที่เล่นกับ anubis เป็นก็จะทำอย่างนี้ แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหม มันมีประโยชน์ครับ หลักๆเลยคือมันจะทำให้เขาใช้แพลตฟอร์มตรงกลางไม่ได้นะ เราไม่กล้าใช้ด้วย ถ้าตราบใดที่ผมไม่กด skill เขาจะไม่กล้าใช้แพลตฟอร์มตรงกลางเลยเห็นปะไอจุดกลางกึ่งกลางของจุดหมุนน่ะ นั่นเป็นวิธีการเล่นแบบกดดันอย่างหนึ่งนะ มันทำให้อีกฝั่งเล่นยาก แต่คะแนนผมก็ตามตามมาตลอดแหละ ต้นเกมเละเทะมาก แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนไม่รู้เกี่ยวกับ skill ของ anubis นะครับ นอกจากจะพัดของได้ทำ slow ได้แล้วเนี่ย มันยังมี disarm ด้วยนะ disarm คืออะไร disarm คือทำให้หยุดมือเหมือนเนี่ยเหมือน skill ของแคทเธอรีนเนี่ยนี่คือ disarm เดินได้แต่หยุดมือแต่ผมจะให้ดูนีล่านะสับอยู่นะ ผมยิง skill ไปปึ๊บก็หยุดสับเลยแคทสับอยู่หยุดสับเลยเนี่ยมันมี disarm ด้วย ผมถึงได้พัดข้าวได้แล้วเขาหยิบของออกไม่ทันนี่หลายคนไม่รู้นะ คิดว่าแบบพายุมันช้าเดี๋ยวยิงปุ๊บค่อยกดได้ ถ้าโดนพายุอ่ะหยิบออกไม่ได้นะ หลายคนประมาทตรงนี้โดนหลายอันแล้วเนี่ยเกือบแล้ว ผมยิงพลาดไปนิดนึงตะกี้มันเฉียดเฉียดออกไป มันก็เลยเขาก็ไม่โดน disarm ระยะ skill มันค่อนข้างแคบ ทีนี้ perk ที่ผมใช้ครับ perk ที่ผมใช้ perk หนึ่งเป็น speed นะ เพื่อให้มันไปถึงของได้ไวที่สุด perk สองผมอัพเป็นเวลาพัดโดน มันจะลด cooldown ประมาณ 4 วิหรือประมาณ 16 วิครับ อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้อัพแบบนี้นะ perk แรกอะใช่ perk แรกอะอัพได้ perk สองเนี่ยอัพเป็น effect skill ตอนนี้จะดีกว่า ลดเวลาบางทีมันก็ไม่ค่อยช่วยแล้วอ่ะนี้มาดูเกมบ้าง ตอนนี้ผมพลาดครับ เดินไปสลับข้างไม่ทัน ก็เลยต้องเปลี่ยนฝั่งมา อ้าว อีกฝั่งก็พลาดเหมือนกัน โอเค นี่คือหลักๆครับ มาดูช็อตนี้กันดีกว่า เสิร์ฟของดองครับ 1 2 เสิร์ฟให้ไวครับ ผมยิงไปอีกฝั่งเห็นปะเห็นปะ เนี่ยครับ จังหวะที่ของมันกองกันอยู่ เขาไม่สามารถหยิบหลบได้ เขาต้องสลับข้าวทิ้ง ไม่งั้นมันหายทั้งจาน อันนี้กดดันอีกฝั่งได้นะ ข้าวด่านนี้สำคัญมากเลยนะ มันหุงพอสมควรอะแล้วถ้าแบบมันถูกพัดไปมันก็จะกดดันอีกฝั่งได้คะแนน ตอนนี้ผมเริ่มตามกลับขึ้นมาแล้วเห็นปะ จริงๆ ถ้าอัพ perk 2เป็น perk บนเพิ่ม effect skill มันก็จะเห็นผลมากกว่านี้เนาะ มันจะ slow เยอะขึ้นแล้วก็พายุไปไวขึ้นกว่าเดิมอีก แต่ผมอัพอันนี้มาเพื่อที่จะได้ยิงรัวๆทำคลิป อย่าทำตามไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถามว่าเล่นด่านไหนได้บ้าง anubis ด่านที่ครัวติดกันนะเล่นได้นะ ด่านไหนที่มันห่างกันไกลๆ ไม่แนะนำให้เล่น มันไม่ได้หวังผลเรื่อง slow ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็เรื่อง disarm มันก็ไม่ได้หวังผลได้อะ แต่ว่ามันมีช็อตสุดท้ายครับในการเล่นอย่างนี้ผมเก็บ skill ไว้ยิงช็อตสุดท้ายครับ อย่างที่บอกครับ skill มันสามารถทำให้เสิร์ฟไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขากำลังจะเสิร์ฟปุ๊บผมก็จะยิงออกไปแบบนี้ปุ๊บ เขาโดนพายุไปเนี่ยตามทางพายุเขาจะเสิร์ฟไม่ได้ แต่เขาเสิร์ฟไม่ได้อยู่แล้วแหละเกมนี้ ประมาณนี้ครับวิธีเล่น Anubis พลิกกลับมาชนะได้ไงก็ไม่รู้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กัน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อย่าลืมกด subscribe channel Wyndy Cooking Battle Tips ด้วยนะครับ วันนี้ wyndy ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย